ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็มาลองใช้เครื่องตัวใหม่กันนะคะ เป็นเครื่องขายสินค้าอัตโนมัติขายได้ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ของกินนะคะ หน้ากากอนามัย ผ้าอนามัย น้ำยาซักผ้าอะไรก็ตาม ที่ใส่เครื่องนี้ได้ก็ขายได้หมดนะคะ ส่วนราคาก็ตั้งแต่หลักหน่วยจนถึงหลักร้อย ใช้ได้ทั้งเหรียญแบงค์แล้วก็สามารถรองรับ QR code ได้นะคะ มีเครื่อง QR code ก็เอามาใส่ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กัน ถ้าสมมุติว่าเราจะดูว่า ขนมอันนี้มันอันเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราจะซื้อขนมแล้วก็แตะเมนูที่1นะคะ
Please deposit a certain amount of coins and press the select button.
เขา จะโชว์ 10 บาท เราก็ ใส่ 10 บาท ใส่ได้ทุกเหรียญนะคะ พอใส่ปุ๊บเครื่องก็จะ จ่ายขนมให้เรานะคะ
Please take the goods.
เราก็หยิบออกมา มีเสียงพูดนะคะ แต่เป็นเสียงภาษาอังกฤษนะ อันนี้ก็คือรองรับสำหรับ
Thank you for your patronage.
คนต่างชาติด้วยนะคะ สามารถใช้ได้ ต่อมา สมมุติจะซื้อ น้ำยาซักผ้าแบบผงนะคะ ก็จะเป็นแถวที่ 7นะคะ แถวที่ 7เช็คราคา
Please deposit a certain amount of coins and press the select button.
เขาบอก 10 บาท เราก็ลองใส่ดู อันนี้ใส่แบงค์นะคะ สินค้าก็จะออกมานะคะ แบบนี้ เป็นต้น
Please take the goods.
ทีนี้เงินยังเหลืออีก อยากซื้ออีก ก็เอาเป็นขนมปังละกันนะคะ ก็แตะ
Thank you for your patronage.
แถวที่ 5
Please deposit a certain amount of coins and press the Please take the goods.
ค่ะ คือ ค่ะก็แบบนี้ก็จะได้ออกมา ซึ่งรายละเอียดหน้าจอหรือเครื่องเนี่ย เรารับสั่ง ทำ
Thank you for your patronage.
ผลิตนะคะรับทำแบรนด์ลูกค้าก็สามารถเพิ่มเติมได้ ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 คือใส่อะไรก็ได้หน้าจอนะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการ เราก็ทำงานกราฟิกอะไรให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมส่ง ท่านใดที่สนใจนะคะ บริษัทใดสนใจหรือศูนย์ซักผ้าหรือคอนโดมิเนียมหอพักใดก็ตามสนใจสามารถสั่งได้นะคะ ไม่มีขั้นต่ำชิ้นเดียวก็ทำให้นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ 097-918-5228 หรือบริษัท Vending Thailand จำกัดค่ะ ขอบคุณค่ะ